สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ สินค้าเข้าแล้วนะคะ นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบผงนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าพี่หยีแบบว่าสนใจที่แบบว่า อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายมาก เพราะว่าเขาทานแล้วดีแล้วก็อยากจะซื้อในแบบที่คุ้มค่า อันนี้ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ด้วยการซื้อแบบเปิดบิลเลทตัวแทนนะคะ อันนี้ก็จะได้ไปเลย 10 แถม 10 นะคะ ราคา 2,800 บาท แต่ว่าสินค้าเนี่ยจะมีค่าส่งนะคะที่ 50-60 บาทนะคะ ตามพื้นที่ตามจริงเนาะ เพราะว่าอันนี้พอมันเป็นเรทตัวแทนแล้วอะกำไรมันก็จะไม่ได้เยอะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าปลีกทั่วไป อันนี้ทางร้านจะจัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ของแถมก็จะเป็นแบบซองนะคะ ปริมาณเท่ากันก็คือ 50 กรัมนะคะ อันนี้เวลาลูกค้าที่ทานใหม่ๆ หรือไม่เคยทานของชามาเลยนะ เวลาคุณได้ไปของแถมมันเป็นแบบซองใช่ไหม พี่แนะนำให้คุณทานแบบกระป๋องเนี่ยก่อน พอหมดแล้วคุณก็เอาแบบซองเนี่ยค่ะเทไปนะคะ แต่หรือถ้าใครที่ชอบแบบซอง คุณสะดวกที่จะแกะปิดเปิดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ โปรโมชั่นสำหรับทั้งลูกค้าปลีกเองเนี่ยหรือว่าตัวแทนเนี่ยก็คือคุ้มมากนะคะ คุณซื้อเท่าไหร่บริษัทก็แถมเท่านั้น แล้วแถมราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ได้สูงนะคะ 390 บาท กระปุกหนึ่งสามารถทานได้ 15 วัน ซองหนึ่งก็เหมือนกัน ก็คือเหมือนเซตเนี้ยก็คือทานอยู่ประมาณ 1 เดือนนะคะ วิธีการทานก็สามารถทานเปล่าๆได้เลย หรือไม่ก็จะผสมพวกกาแฟโกโก้ อะไรร้อนๆของเรา หรือจะผสมกับน้ำเปล่าก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ ถ้าทานแบบเป็นผงอ่ะ มันจะเหมือนคล้ายๆ Coffee Mate อะค่ะ มันจะอร่อยนะคะ บางทีมันจะเหมือนแบบเหมือนนมเด็กอย่างนั้นอะคือทานแล้วมันจะแบบกินเพลิน กินเพลินแบบนี้ เซตนี้อาจจะไม่ถึง 1 เดือนนะคะ เพราะว่าใน 1 วันเนี่ยเราก็ให้ทานได้ก็แนะนำไม่เกิน 5 ช้อนเนาะ แต่ว่าอย่างพี่อ่ะ พี่ก็จะทานแค่วันละหนก่อนออกกำลังกาย หรือว่าแค่ตอนเช้าที่แบบเราทานกาแฟนะคะ แค่นั้นเอง แต่คนลดน้ำหนักเนี่ยก็คือจะชอบมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเราอ่ะก็จะมีประสบการณ์จากการทานน้ำมันมะพร้าวแบบน้ำมันแบบแคปซูลมาแล้วนะคะ พอเห็นแบบผงเนี่ยก็แบบอยากลองกันนะ แล้วส่วนใหญ่คุณลองแล้วคุณก็ติดใจอ่ะใช่ไหม คือจริงๆดิฉันยังชอบเลยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเอาตรงๆเรามีหมดค่ะ ทั้งแบบน้ำมันแบบแคปซูลอะไรเงี้ยเราทานอยู่แล้ว แต่เราจะทานแบบน้ำมันมากกว่า แต่พอแบบนี้เรามีความรู้สึกว่าเราเคยคุยกับเพื่อนๆเราแล้วเพื่อนเรารู้สึกว่ามันไม่กินน้ำมันมะพร้าวอ่ะเพราะมันรู้สึกว่ามันแหยะๆเพราะมันเป็นน้ำมันใช่ไหมแล้วพอเราเห็นตัวผงอ่ะเราก็เลยเอามาลองแล้วเราก็แนะนำเพื่อนเราไปเพื่อนเราก็ชอบแล้วก็บอกว่าถ้าแบบนี้ฉันทานได้ฉันทานง่ายก็แบบโอเคเลยจะโป๊ะปะเลยค่ะซื้อเดี๋ยวนี้ซื้อกันโปรแบบ5แถม5นะคะ 1,750 นะคะรายละเอียดเรื่องราคาหรือโปรโมชั่นเนี่ยทุกคนสามารถสอบถามพี่ได้ทางข้อมูลที่เราให้เอาไว้ใต้คลิปนะคะ ระวังของปลอม เพราะว่าของปลอมหรือของเลียนแบบ มันจะมีความคล้ายคลึงใกล้เคียงนะคะ แต่ของ Chamarcoco มันจะเป็นมะพร้าว 100% นะคะ ไม่มีอย่างอื่นผสม อันนี้ต้องระวังให้ดี เพราะว่าที่พี่เจอหลายคนถามบางทีมีถั่วมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาผสมนะคะ แต่ของ Chamarcoco ด้านหลังคือเราจะบอกเลยว่าเป็น Natural Coconut Oil Powder 100% นะคะ ออร์แกนิกล้วนๆตัวนี้ทุกคนสามารถทานได้แบบสบายใจนะคะ และไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนนะคะ เพราะมันไม่ใช่ยาอันเนี้ยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ